เอาละครับโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงครามนี้ก่อนยิงฝั่งละ3คนนะฮะ ไม่พลาดครับ ผลแรกครับของโรงเรียนวัดโคเกต เข้าเพื่อเสมอครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ เอาละครับคนที่สองครับของโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม
แล้วแต่ดวง บุญใจกันไป
โอ้โห ยังไม่พลาดครับอนุบาลสมุทรสงครามยังนำอยู่ครับ โอเคคนที่สองเข้าเพื่อเสมอครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับเอาละครับมาถึงคนที่สามครับ โรงเรียนอนุบาลสมุทรสงครามยิงก่อน โอ้ย โอกาสอยู่ในมือของโรงเรียนวัดโคกเกตครับ โอกาสอยู่ในมือของโรงเรียนวัดโคกเกตครับถ้าเข้าชนะเลยครับ และโรงเรียนวัดโคกเกตครับก็เป็นฝ่ายชนะครับร่วมโดนลูกโทษไป